แบบเพียวๆเล็กๆชอบบ้านนี้ตุ่ม
เอออย่างไงล่ะ
อ๋อใช่เนี่ยแซ่บสุดถึงบอก
เออ ไหนคะใครชอบป้าติงช่วย
ยังไม่หายเมื่อยเลยอ่ะยังไม่หายปวดเมื่อยเลยต้องนวดยาดม
มีผู้ชายดีๆก็แนะนำมาได้เออ
ๆใช่
อืม
โสดค่ะ
ฮะป้าติงแล้วไม่ป้าติงไม่เอาใส่ของ
เออ
เออ
ป้าติงเขาแนวแสเกาหลีค่ะ
ก็ดีนะ
มีไหมคะใครมี
เอเชียมาแล้ว
เนี่ยมีไหมคะแนะนำให้ป้าติงใส่ของอ่ะ
เพื่อน
เพื่อนลูกสามกันหมดแล้ว
มีใครแบบโสดๆไหมคะ
เออ
ใครมีพี่สดๆเรียกมาค่ะใครญาติสดเอาเรียกมาป้าติงยังโสดอยู่ตรงนี้
เออ เอ อ ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ inbox แตกทำไงเนี่ย
ป้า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 ติง
ป้าติงมานั่ง
ใช่
ป้า
ตรงนี้
แบบไม่
ติง
สิเร็วคนพูดถึงอยู่
ไม่ไม่นั่งไม่นั่งอยู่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 ใกล้แล้วแบบเขาเขารู้ว่าไม่สวยต้องอยู่
ไม่กล้องกล้องเนี้ยดี
ไกล
ไม่สวยอะไรล่ะ
กล้องเนี้ยทุกคน
จริง
ทุกคนเห็นในเนี้ยนึกว่าตัวเองสวยมันมี
สวย
เออจริง
เอ ไอ
เนี่ย
เนี่ยเลยเลยไม่รู้ว่าหน้าจริงตัวเองเป็นยังไง
ๆพอพอเห็นตัวจริงแล้วก็แบบว่าผิดหวังนิดหน่อยอะไรเงี้ย
อันไหนนะ
แอนหมุนเก้าอี้ให้ป้าติงเข้ากลางเร็ว
อ่ะป้าติงมานั่งค่ะนั่งนั่ง
อ่ะ
เอาแล้วนาทีทองขายป้าติงแล้วเว้ย
เชิญ
อ่ะมา
ป้าติงตะกร้าไหน
เจ๊ปูเข้าค่ะ
ป้าติงตะกร้าไหนคะ
เอ่อปักตะกร้าเลยค่ะ
ปักตะกร้าด้วยค่ะเบล
เออเออ
ตะกร้าที่ปักหมุด
เจ๊ปูเข้าค่ะ
เอาโทรศัพท์มาครับ
ขอดมยาดม
เอาโทรศัพท์มาป้าติง
เอาแล้ว เอาแล้ว อ่ะเจ๊ปูเข้าไปก่อนค่ะ
เอา
ไม่ป้าติงให้นั่งกลางวันนี้
ป้าแตงป้าแตงค่ะไม่ใช่แต่เราป้าติงโสดนะคะ
ค่ะ
เจ๊ปูเขาก็โสดนะคะ
เขาบอกว่ามีใบสมัครไหมมีใบ
เอา
สอน
สมัคร
แล้ว
ลูกสองค่ะ
ไหม
สดลูกสอง ใครรักเด็กอ่ะ
อ๋อป้าติงปักตะกร้าจริงด้วยค่ะ
ก็ทักมา
นี่ป้าติงเอาจริงป้าติงปักตะกร้า
มาตะกร้า เอาแล้ว
เดี๋ยววันนี้กำลังจะปักตะกร้าค่ะ
เอาแล้ว
นี่
ใครตัดชุดแต่งงาน เจ๊ปูคะ
ฮะ
เรามีคนตัดชุดแต่งงานอยู่นี่ค่ะ
นี่ว้าว
เขาตัดให้หนูกับแอนดี้นะใส่อย่างสวย
เดี๋ยวไปเป็น wedding planner ให้
อ่าเปิดเปิดรูปเลยสิที่เคยตัดชุดให้แอนนี่กับ เอาปาติ๊งหยุดนิ่งๆสิ
ป้าติงต้องมานั่งนี่เราขายป้า
เข้าไปนั่งเข้าไปนั่ง
ป้าติ๊งมานั่งเราขายป้าติ๊งกล้องมี
ติง
เร็วขายวันนี้เหรอ
เอไอ กล้องมี เอ ไอ ไม่ต้องกลัวสวยทุกคน
เออ ไหนอ่ะ ต้องเปิดหาไหม
เอาไปไปหน้าเพจ
ค่ะ
โหแล้วป้าติงมาอยู่ข้างเจปูคือเจปูดูหมอง
ฉันให้หน้าเพจ
เจ๊ปูก็
หยินหยาง
มาก
สวยดูดูเจ๊เจ๊ปูผิวสีสวย
ป้าติ๊งสวย
เจปู
นะผิ
ค่ะ
หมองมากเลยอ่ะ
วสีแบบ ผิวสีน้ำผึ้ง
หยินหยางเลย
ส่งฟรีค่ะ
อุ้ยละ แล้วเมื่อวานป้าติ๊งอ่ะไปอีเวนท์ที่โฮมโปรใช่ไหม
สวยมาก
เออ
ที่สวยมากสวยเหมือนดาราดาราช่องเจ็ดอ่ะเอาจริงใช่ๆเมื่อวานแบบว่าม้วนผมให้หวานๆเนาะ
อันแต่งหน้าให้อันนี้แต่งหน้าให้ อันนี้แต่งหน้าให้ อันนี้แต่งหน้าให้ ใช่
อีกายิ้มอีกายิ้ม
ป้าแตงแต่งตาให้นิดนึงแต่ว่านี่แต่งหน้าให้
แอปทักษะออนก็เถอะ
เออ
ขอบคุณค่ะเอาไปเที่ยวกันไหม
ป้าติ๊งอยู่นี่แล้ว
เราได้ทั้งเราได้ทั้งหมดอ่ะป้าติงเรียบร้อยสุดเลยอ่ะ
เขินเขิน
ไม่จริง
ไม่
ไม่แล้วนะ
ป้าแตงเรียบร้อยสุด
จริงจริงจริงๆไม่ได้เรียบร้อยหรอกเต้นเต้น
ป้าแต่งตัวตึง
เต้นแรงมากแต่ว่าไม่ออกสื่อแต่ก่อนนะ
อืม
ป้าแตงที่สุดในรุ่นค่ะ
ไหน ใช่ค่ะ
ที่สุดในรุ่น
ไอ้ไม่ใช่หนูเรียบร้อยสุด ไหนอยู่บ้านเต้นยังไงอยู่คนเดียวอ่ะ
พี่ติงเต้นไง
นะ เออ เออสวยสวยสับสับแตกแตกเออเออ
หวานหวานสวย เออเออเออ
เอ้ยอย่าไปเต้นอย่างนั้นเดี๋ยว
อ๋อ เดี๋ยวเขารู้เดี๋ยวเขารู้เราต้องแอบแอบแอบ
ตะกร้าไม่ออก ส่งฟรีค่ะอ่ะสอน
แอบเออ
นี่
สอนเออ
เออ
นี่
เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ
มาแล้วอ่ะมา
เออเบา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 
เอ้ยเอ้ยยังได้อยู่ยังดูธรรมดาอยู่
เราเราสวยจากภายในเบาเบาเบา
ยังดูปกติอยู่
อ่าหน้าหน้าเราต้องแบบ
นี่โชว์โชว์
เออไหนมองกล้องมองกล้อง
จิกไว้จิกไว้หน้าเราต้องจิกไว้ตลอด
มองกล้องแล้วกระพริบตาข้างเดียว
นี่นี่
อ่าเออ
กระพริบตาข้างเดียว
เอ้ยเริ่มเริ่มไม่โป๊ะแล้ว
เดี๋ยวหนูขอเมาก่อน
ค่ะ
ครั้งแรกที่ป้าแจชวนป้าแตงมาไลฟ์ใช่ไหมบอกป้าแตงขอรูปหน่อย
ได้ค่ะ
ป้าแตงบอกว่าป้ามีแต่รูปแบบนี้
ไหน
ไม่มีจริงๆ
จริงๆมันต้องใช้รูปแบบนี้เป็นโปรไฟล์เลย
คือ
แจ้งเกิด
บอกว่าป้าแตงขอรูปที่เห็นได้ชัดๆป้าแตงส่งรูปนี้มาป้าแตงบอกป้าแตงไม่เคยถ่ายป้าแตงมีแบบนี้แล้วหนูก็เลยถามว่านี่คือป้าแตงสุดในรุ่นใช่ไหมแต่บอกใช่แล้ว
เกิด แต่ป้าติ๊งก็เต้นแบบนี้นะแต่ว่าป้าติ๊งไม่ออกสื่อแค่นั้นเอง
หนูยังเก็บภาพไว้
สุดยอด
เลยดูเรียบร้อยเรียบร้อย
จนถึงทุกวันนี้
อีกนิดจะตีลังกาแล้วนะคะ
แล้วเปิ้ลคิดยังไงบ้างคะพอดูภาพนี้แล้วอะค่ะ
ตกใจเลยอ่ะ
ตกใจ
แล้วเขาบอกว่าเขาไม่มีรูปเลยที่ถ่ายดีๆอ่ะเออ
จริง ต้องไปขอรูปจากตูนน่ะ
จริงไหม
ตูนเป็นคนถ่ายรูปดีๆให้นะคะ
อืมใช่รูปที่สวยๆที่ลงมาไฟล์ตูนก็ถ่ายให้เนาะ
ตลก
ใช่ค่ะค่ะ
แอนนี่จัดผมจัดหน้าให้
เป็นไงคะ
ป้าตูนพูดแล้วเหมือนจะสาบคนดูอ่ะ
เสื้อผ้าแบบขายของ
จริง จริง
คุณยายวรนาถ
ไม่วันนี้ป้าตูอินใน character มากค่ะ
ไม่จริงๆอ่ะเนี่ยอาจจะเป็นตัวตน
ทำอะไรทำสุด
อ่ะโชว์ก่อนนี่ชุดแต่งงานนี่นี่เย็บเองนะ
นี่ป้าตูนเย็บเองนะ
เย็บเอง
เห็นปะอย่างเงี้ย
เย็บเย็บเย็บชุดพวกป้าๆด้วยที่เป็น
สวย
บอกบอกล่วงหน้าหนึ่งปี
ป้าๆเพื่อนเจ้าสาวอ่ะ
แต่เริ่มเย็บหนึ่งอาทิตย์ก่อน
อันนี้เห็นปะ
โอ้ยสวยมาก
อันนี้เย็บเองนะ
หรูหราเลยอ่ะ
สวยมากจริง
ขอตะกร้าป้าติง
อุ้ย
นะไปหาชุดแอนนี่
ๆใช
ผู้ชายเปย์ของขวัญให้ป้าแตงเพียบเลยอ่ะ
่ ป้าจริงป้าจริงป้าจริง
ป้าแตงอ่ะนะ
เนี่ย เอาไม่ใช่เอาป้าแตง
ไม่ใช่ป้าติงป้าติงอย่าดีใจไป
ป้าติงป้าติง ขอโทษขอโทษสับสนติงแตงตัง งงไปหมดเลย
อย่างเงี้ยแหละ โสดไง อย่างเงี้ยแหละ
เนี่ยแหละ
ไม่ป้าแตงเขาไม่โสดแล้วนะคะแฟนเขาหล่อมากเขาบอก
ไม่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 หนูโสดหนูมีแต่
เต้นเป็นชั่วโมง
roommate นะคะ
อีกแล้วไม่ฟังลุงเมนลุงเมดลุงเมด
เออมีแต่ roommate
รูเมทโทรมาด่ายัง
ไม่ชอบ roommate ชอบมากเลย
เขาพัก
<laughs> roommate นั่งตบมือ
เขาพักมาอยู่นครสวรรค์น่ะแต่
ตูน
ขับรถพุ่งพุ่งมาเลย
เพื่อนๆบอกว่ารอยเย็บให้แม่นายกามิน
อื
ด้วยนะคะ
ม
ต้องเอาจริงนะ
ตะกร้าป้าติงฮอต
คืออยาก
ต้องบอกสองปีล่วง
ขอบคุณ
ไม่
หน้า จริงๆป้าตูนอะ
ไม่เอาจริง ไม่ไม่
แต่มันเริ่มทำสิบวันก่อนงานนะ
นะคะ
จริงๆจริง
ไม่
แล้วบอกลงหน้าไปเพื่อ
แต่เอาจริงอ่ะคือแล้วแต่การมีถึงวันนึงนะอะถ้าถ้าเขาแต่งงานเนาะต้องแล้วแต่เขาชอบว่าอยากให้ตัดที่ไหน
อืม
ๆอืม
อืม
คือตูนไม่อยากแบบเรียกว่าอะไรเดียวแต่ตูนพร้อมตัดปะล่ะ
อ่า คุณพร้อม
ก็ก็ถ้าเขาถ้าเขาไว้ใจอ่ะก็ก็กล้าตัดให้เออ
อืม ไหนผลงานผลงานเมื่อกี้ที่โชว์อ่ะอยู่ไหนละ
โชว์ไปเลยโชว์ไปแล้ว
อ่ะไม่มีเหรอ
ไม่อ่ะของป้าแตงอีกต้องหาไหน
ใช่ของ
คุณแม่น้องอาเธอร์คือป้าท่านไหนคะ ที่
คนไหนแม่อาเธอร์อ่ะ
อ่ะ
เนี่ยค่ะที่ฤาษีอยู่เนี่ยแหละค่ะ
ดู
คุณยายวรนาถ
นี่ชุดแต่งงานที่ตูนตัดให้แตง
มันสว่างนะมันสว่าง
นี่ป้าแตงเหรอคะ
มองไหม
ใช่
ป้าแตงต้องเอาแสงลงหน่อย
ดู เป็นไงคะนี่คือดิฉันเมื่อเก้าปีก่อน
คือ เรามีมีที่หน้าชัดๆบ้างไหมคะ
มีไหม
ไม่มี
เดี๋ยวนะ
เพราะว่าแต่ละรูปไม่เคยเห็นหน้าชัดๆเลย
เนี่ย
มีไอ้เอาแบบนั่งนั่งไม่เอาต้องเป็นนั่งที่เกือบ
อ่ะ
ไหนไหน
อันนี้หน้าชัดมาก
อ่า
อ๋อนี่หน้าของรูเมทนะคะ
หน้าจะแบบแบบไม่มีหน้ายิ้มยิ้มอะค่ะ
อันนี้หน้าชัด
หนูก็คิดเหมือนกัน
สวยนะ
เวลาครบรอบแต่งงานเนี่ยหนูอะ
ทำไมมันไม่มันสว่างเกินอ่ะ
เออมองไม่เห็น
เวลาครบรอบแต่งงานหนูก็กลับไปหารูปดีๆไม่มีสักรูปเลยอะ
อุ้ย สมัยนั้นป้าแตงแบบ
สวย
อวบอ่ะ
เป็นไงคะ
ไม่
สวยเนี่ยอันสวยมากอ่ะโชว์
อ๋อตอนนั้นน้ำหนัก
แต่หน้าสวยอยู่นะ
ห้า
แล้วไม่ทำหน้าอย่างนั้น
ตอนนั้นตอนนั้นจะแบบ
เออตอนนี้ป้าแตงผอมมากเลยอ่ะ
อันนี้สวยมาก
อ๋อ
เออ
อันนี้สวยมากทุกคนดู
ไงล่ะ
เราดูหน้าป้าแตงดิดูมีความสุขมากอะ
ต้องสูงนะ
และลุง
เนี่ย
ป้าติ๊งส่งฟรีนะคะป้าติ๊งส่งฟรีนะคะ
เจเลือกมาเองกับมือ
ตอนนั้นป้าแตงดีใจที่แบบได้แต่งงานแล้วเนี่ยป้าแตงเขาทำหน้าแบบ
นี่รูมเมทป้าแตง
ใช่นี่ roommate
นี่รูมเมท
รูปอันนี้เป็นรูปที่ดีที่สุดในวันนั้นค่ะ
one night stand
เนี่ยคือรูปที่ดีที่สุดค่ะ มีคนบอกว่าสวยมาก
เออ
หน้าหน้าหน้าสวยอยู่นะป้าแตง
นะคะ นี่ตุ้นตัดให้นะเออ
ตูนตัดตัดได้ยันชุดแต่งงานอะ
สวย
ตัดสูทก็ทำได้
ชุด ชุดน้องหมาก็ตัด ใช่ไหม
ก็ก็เคยเหมือนเคยตัดชุดมาชุดว่าอะไรชุดตุ๊กตาชุด
มีเนาะ
เอ้ยอีทิชชู่เปียกอ่ะมันใช้ดีมากเลยนะ
อ่านคอมเมนต์
จริงเหรอ
ใช่
ไอทิชชู่เปียกอ่ะ
อืม
เมื่อกี้ ทิชชู่เปียกน้องหมาน้องแมวอ่ะตั้งใช้เช็ดหน้าแล้วออกอ่ะเครื่องสำอางอ่ะงงปะ
เขาบอก เขาบอกตัดชุดแต่งงานให้ป้าติ๊งด้วยได้เลย
เออ
ได้คือถ้า คือถ้าพี่น้องนะ
เออ
ก็อยากตัดให้
ไว้ใจตูนได้เลยค่ะ
อยากตัดให้เพราะว่า
ค่ะ
แม่อาเธอร์คือป้าตูน
เอานี่จะเล่าให้ฟังสมมติ
ใช้ดีจริง
ตัดชุดแต่งงานรอให้ป้าจิง
ใช่ปะ เอางี้ใครจะแต่งงานอ่ะบอกล่วงหน้าสามปี
แต่ก็ทำสิบวันก่อนงานอยู่ดี
แล้วถ้าเลิกกันไปทำไงวะเนี่ย
แต่เอาจริงๆคือแบบว่าจะชอบมีเพื่อนติดต่อมาเรื่อยๆนะว่าเฮ้ยตัดชุดแต่งงานให้หน่อยได้ไหม
อ่านคอมเมนต์แล้วว้าวมาก
แต่
สมทบสมทบทุนชุดแต่งงานให้ด้วย
แต่ว่าคืองานบางช่วงตูจะงานยุ่งจนแบบ ทำไม่ได้จริงๆอะไรเงี้ยค่ะ แต่ถ้าเพื่อคือบางทีเพื่อพี่น้องนี่คือแบบยอมอดหลับอดนอนทำให้
ใช่
คืองานตูนแบบเอาจริงก็
ช่วงนี้ตูนก็ช่วงนี้ตูนก็ดูดู costume เต็มๆนะก็มีก็มีมีคนอื่นทำด้วยนะแต่ว่างานงานไลฟ์ส่วนมากก็จะเป็นตูนเนาะใช่ไหม ที่ว่าดูดูในส่วนของ costume เวลาไลฟ์เนาะอืม ใช่ เราต่อเลยตูน คนนี้นะคะแม่ของอาเธอร์กับเออร์ธาคนนี้นะคะแม่ของ
ไม่ไม่น้องชายกับน้องสาวเฮเดนกับโลล่าน้องคนสุดท้อง
อ๋อโอเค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  โทษโทษโทษเป็นน้อง
แม่เธอยัง
เฮเดนกับโลล่าเป็นน้องเขา
ดูแต่งตัวสิเหมือนสาวยี่สิบรุ่นรุ่น
ได้ข่าวว่าสามีอยู่ในห้อง ได้ข่าวว่าโจนัสอยู่ในห้องเลี้ยงลูกอยู่เอาเอากลับไปแล้วเหรอ
กลับไปแล้ว กลับไปแล้ว
อ้าวอ๋อโจนัสกลับไปแล้วเหรอ
กลับไปแล้วให้เขากลับ
อ๋อเขารอไม่
หนึ่งรอไม่ไหว
เถอะ
เขาเขา
เด็กๆเขาต้องนอนไงเด็กๆต้องนอน
คือ แฟนแอนนี่ชื่อโจนัสใช่ไหมคะ น่าจะกลัวจนกลับบ้านไปแล้วค่ะ
เห็นประตูแล้วรีบกลับเลยกลัวเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีให้กับโลล่า
ป้า ป้าคนไหนแม่มูมู
อะไร
คนไหนแม่มูมู
ป้าคนนี้ค่ะ เนี่ย
คนนี้ค่ะ
ยายวรนาถ
อ่า นี่นะคะ
แม่น้องเฮเดนคนไหนคะ
อ่าแม่น้องเฮเดน พี่สาว
แอนนี่ค่ะนี่ค่ะแอนนี่เอง
อันนี้ป้าที่แท้จริงนะคะ ป้าที่แท้จริง
อ๋อเออเนาะอ่ะ นี่ตูนตูนแม่อาเธอร์เออร์ท่า
แต่ว่า
กับมูมู
ค่ะ
เด็กๆออกมาน่ารักมากเลยอ่ะ
เออมีคนชอบสงสัยอายุพวกเราอ่ะมาบอกอายุเรียงไหมป้าจิง
อ่ะ
ป้าป้าจิงป้าจิงตอนเด็กอาเธอร์เขาแบบว่าพูดไม่ชัดเขาเรียกป้าจิงนะป้าจิง
อืม
อายุเท่าไหร่เขาถาม
อายุก็
เอา
<coughs> อายุเหรออืม
เอาไม่บอกไม่บอกอ่ะป้าตูนป้าตูน
รู้กันรู้กัน
ตุนสามหกนะคะ ยังยังได้อยู่เนาะสามหก
อืมได้แบบกลับบ้านนอนอ่ะ
คือจริงๆแบบ ไม่ ไม่ไม่กลัวแก่เลย
อืม
เพราะว่า
เพราะว่าแก่มาแล้ว
ใช่เพราะว่า
เพราะว่าแก่ไปแล้ว
ก็รู้สึกว่าเอ้ย เรียกว่าอะไรเดี๋ยว ก็อยากดูตัวเองแก่ไปเรื่อยๆมันก็ น่าสนุกดี
เนี่ยยิ่งแก่เรายิ่งแซ่บ
น่าสนุก
อ่าใช่ไหม
ดูสิเห็นไหมอะไรที่ไม่อยากทำตอนเด็กแบบว่าต้องคีปลุคแอปสวยเพราะตอนนี้ยังไม่มีแฟนตอนนี้มีแล้วไงก็แบบว่าเอาจัดเต็ม
อ่า ใช่
พอแก่แล้วก็เต็มที่เลยแต่จริงก็เป็น
อ่า เต็มที่ไปเลยเต็มที่กับชีวิต
เป็นคน เต็มที่มานานมากๆแล้ว
อืม
แต่ว่าแต่ก่อนเขินกล้อง
อ่ะ เป็นเหมือนกันเนาะ
แต่ก่อน
ถ้ามี ไลฟ์แรกๆอะมือสั่นแบบไปหมดเลยอะจริงๆแบบกลัวกลัวเรื่อง dead air มากว่าตื่นเต้นมากอะไรอย่างเงี้ย
นี่ก็เขินนะ อืมบอกบอกให้ป้าตูนอะเต้นท่าที่เต้นอะไรนะวันนั้นเมลอนอะ
กลัวจริงกลัวจริง
อ่าอ่า
ที่ป้าแตงเอาไปลงเพจอะ
อ่าอ่า
โอ้โหยังแซบอะบอกให้เต้นวันนี้ไม่ยอมเต้นมันเขิน
ใคร
เนี่ยเขินแล้วนะวันเนี้ย
เมลอนเนาะ
ไม่บอกให้เต้นท่าเมลอนที่ป้าแตงลง
ไม่
อ่
อะ
ใส่วิกมามันไม่ไม่อยากสะบัดเยอะ
า อ๋อ
อย่าอ้าง
กลัววิกหลุด
กลัววิกหลุดอุตส่าห์
อย่าอ้างสิ
กลัววิกหลุด
คือเอาจริงอ่ะ กำลังคิดอยู่ว่าอยากตอนนี้อยากดัดผมที่มันแบบ เบอร์เล็กสุด
เขินเลยบอกว่าสวยเหมือนอ้ำพัชราภา
แล้วก็เฮ้ยชอบเราชอบ ชอบอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวไปดัดพอไปดัดผมมาเดี๋ยวอ่ะเต็มที่เลย
อายวะ
ป้าติงดูเด็กมากๆเลยค่ะเต้นกันกลางโฮมโปรแล้วเอาอะไรมาเขิน <laughs> เออก็จริงเนาะ
เออ จริงเต้นเต้นแบบนี้มาตั้งนานแล้วแต่ว่าไม่ออกไม่เคยออกสื่ออะไรอย่างเงี้ยอืม
แอนนี่ไป MasterChef เป็นไงบ้างคะ
เอออันนี้เล่าเล่าเรื่อง
ตอนนั้น
MasterChef ให้ฟังหน่อยดิ
ตอนนั้นอะเป็นลุคแบบคนเรียบร้อยเพราะว่าเพิ่งมีลูกก็เลยงงกับตัวเองแต่ก่อนเป็นสาวแซ่บมากแต่พอมีลูกอะก็เลยคิด
อืม ใช่ อันนี้ รู้จริงรู้จริง
เราต้องเรียบร้อยนิดนึง
แซ่บอ่ะ
<laughs> แต่สนุกสนุกมากเลยมาสเตอร์เชฟ
สาวฝอ เออ
เนอะทำอาหารเดี๋ยววันไหนมาทำอาหารทำอาหารโชว์กันดีไหม
ขายของ แซ่บมากเลย เหนื่อยไหมเหนื่อยไหมตอนไปออกรายการอ่ะจริงๆเห็นในคอมเมนต์มีคนอยากรู้ว่าแบบ
เฮ้ยเหนื่อยเหนื่อยจริง เหนื่อยเหนื่อยค่ะ
ทำยังไงถึงได้ไปแข่ง MasterChef อะไรเงี้ย
ตอนนั้นแบบว่า
อืม
ดู MasterChef ซีซั่นหนึ่งเราชอบมากชอบที่เขาแบบทำอาหารกันแบบเฮ้ยดูสวย
อืม อืม อ่าฮะ อ่าอ่า
แล้วเราก็มั่นมากมั่นหน้ามั่นหน้าไม่รู้มั่นเบอร์ไหนบอกบอกผัวว่าเธอฉันจะไปสมัครฉันต้องเข้าให้ได้ฉันมั่นใจฉันเข้าได้
อืม นิดนึงนะโจนัสอะคนสวีเดน
แล้วตอนนั้น
ลูกมาหล่อสวยมาก
ตอนนั้นซื้อตั๋วตั๋วเตรียมไปกลับไปเยี่ยมพ่อแม่โจนัสที่สวีเดนแล้วทิ้งตั๋วเลยจ้ะเพราะว่าได้ผ่านเข้า ใช่
เก่งเก่ง
ไม่เขาคัดกี่คนนะยังไงนะแบบว่า
อืม ตอนนั้นจับอ๋อมีรูปโชว์ด้วยอ่ะขอยืมมือถือพี่ก้ามาโชว์
อ่า อุ้ยพี่กาหาไว้เลยอะ
เผื่อใครเผื่อใครเคยดู
ขอบคุณนะคะพี่กา
เผื่อใครเคยดู MasterChef ซีซั่นสองนะคะ
อ่ะ เออ
นี่ตอนนั้น
นี่ค่ะแอนนี่ MasterChef ค่ะ
ตอนนั้นก็จะเป็นลุคคุณแม่
อ่าจริงๆแอนนี่เขาดังมาก่อนตั้งนานแล้วนะ
ค่ะ นี่ เป็นลุคคุณแม่ใครเคยดูกันบ้าง
อ่า
ใครได้ดูกันบ้างคะตอนนั้นซีซั่นสอง
อืม อ่า แล้วเห็นบอกว่าไปรายการแบบเหนื่อยแบบไม่ได้นอนเลยแล้วตื่นเช้าแบบตื่นเช้าเช้าสุดๆแล้วก็
เหนื่อยจริง อืม
ยันเที่ยงคืนอีกวันอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะจำจำไม่ได้แล้วเคยเล่าให้ให้ฟังนานมากแล้ว
ใช่ใช่เหมือน เอางี้เหมือนเหมือนเตรียมไปสอบอะก็คือก่อนวันเข้าใช่ไหมอาทิตย์ก่อนเข้าเราก็จะแบบว่าศึกษาเมนูเพราะต้องศึกษาแบบไปทั่วเลยเพราะเราไม่รู้โจทย์จริงๆเนาะว่าวันนั้นจะโดนอะไร
อืม อ่าฮะ อ่าฮะ อืม อืม เออ
เจ้าของช่องมา
อืม
เอา
แล้ว
เอาเจ้าของช่องมาตึมาแย่งคืนแล้ว
เจ้าของช่องมาแล้วโอ้โห
คืนช่องให้เจ้าของ
ยึดช่องตั้ง
อ่ะคืนช่อง
ไปก่อน
นาน
ครับ
ยึดช่องตั้งนาน เผื่อเขาจะร้องเพลงเขาจะ
ไปแล้วนะคะ
ค่ะ
อะไร
เอาเขาจะร้องเพลงกัน
เจ๊ปันสวัสดีค่ะสวัสดี
อ้าวสวัสดีค่ะทำไมรีบกลับกันจังเลยอ่ะ
ขอบคุณนะคะ
รีบกลับกันจังวันนี้ค่ะ
ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ
ป้าแตงนอนกี่วันเนี่ย
อะไรนะ
นอนกี่วันเนี่ย
ตลอดไป
ไม่รีบนะนี่เที่ยงคืนกว่าแล้วนะ
วายทำไมอ่ะรีบบอกรีบบอก
กี่โมง
แต่ว่า
กี่โมง เที่ยงคืนกว่าแล้ว
อยู่ไง
ไม่ได้รีบนะ
ไม่หนูเจ๊บอกไม่ได้รีบไม่ได้รีบเจ๊ทำนาย
เจ๊
น้องแน็กโดนยึดช่องโดยสมบูรณ์ใช่
ไม่ได้รีบ
แกก็มาซื้อบ้านแถวนี้ไงคะ
พี่ซันบอกว่าพี่ซัน
หนูไม่ซื้อค่ะเพราะว่าแถวนี้มีบ้านเยอะ
เจ๊มาหน่อย เจ๊มาเจ๊มาปิดหน่อยมาปิดหน่อย
ใช่ใช่บ้าน เอาเอาตัวที่สิบเอ็ดห้องอ่ะ
ต่อไปอ่ะ พวกฉันอยู่กันห้าหกคนได้แล้ว
ใช่
อ่าฮะ
ฉันอยู่ได้แล้ว
เกิร์ลครัช
แน่สตูดิโอบอกด้วยผมไม่ได้ทำรกพวกคุณทำรกแอนนี่มันเดี๋ยวมันตกใจ
วันนี้เดินมาทำหน้าอย่างนี้เลย
เออผมบอกผมไม่ได้ทำ
หลอกหลอกหยอกหยอกหยอก
ผมไม่กลัวอยู่แล้ว
แอนนี่บอกขออย่างเดียวอย่าให้ชาลีเข้า
ไม่ไม่ชินแล้วเจ๊
นี่คือพลังของสาววัยหกขอบ
เปาะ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 
เอาเขามาทวงช่องแล้วไปแล้วค่ะทุกคนเอา
ไม่ทวงไม่ทวง ใครร้องเพลงได้นั่งใครอยากคุยอะไรนั่งถ้า
ตูน
เราลองไม่
คุณ
ร้องตูนชอบร้องเพลงค่ะ
เป็น ลองไม่เป็น
แต่ว่าถ้าคุณรู้สึกว่าอยาก
เจ๊ปูร้องเป็นไหม
ร้องได้แต่ว่าเพลงอะไรอ่ะ
ต้องกลับบ้านไปพักผ่อน
นึกไม่ออกร้องเพลงอะไรอ่ะ
ไปแล้วนะ
เจ๊ปูไม่ร้องสักเพลงเหรอคะ
ร้องเพลง
สวัสดีค่ะ
Little Mermaid
เจ๊เจ๊ปูไม่ร้องสักเพลงเหรอคะ
ขอบคุณทุกคนที่เอ็นดู ลูกโทรตาม
อ๋อลูกลูกตามแล้ว
เอาลูกตามเอา
อย่าไปบอกเขาว่ามีลูก
นี่เอาจริงก็ตามแล้ว ไปว่าเจ๊ปูเจ๊ปูสวัสดี
ลูกค่ะ
แต่ว่าเราแบบกำลังเมามันอ่ามันบอกไม่อยากกลับ
ค่ะสวัสดี อ่ากำลังมัน บ๊ายบายค่ะเรามีภาระ
อ้าวไปแล้วเนี่ย ฝากดูแลเจ้าของช่องด้วยนะคะ
เจปูโสดลูกตาม
สวัสดีครับ
ส่วนลุกตาม
นี่หน้าผมเป็นแบบตอนในที่เป็น mermaid เต้นบนเรือแล้วเนี่ย
เป็นไร
ถ้าผมยาวก็ใช่เลย
อ่า เอาวิกผมประตูนมายืมไหม
ไม่เอานะกลัว พี่แซมเอ้ยสวัสดีครับ
เขาบอกว่าเขาบอกว่า MasterChef ยังไม่จบเลยยังไม่รู้เรื่อง
อ๋อ ก็เป็นตอนต่อไปค่ะ
ขอบคุณนะคะ
บ้านนี้เล่าไม่จบ เล่าจบวันเดียวจะไม่ไม่สะใจ
ใช่เดี๋ยวมาเล่าวันหลังให้
คนหลังแต่งเหมือนเล่นทีหยดเลย
ชาลี เอ๊ะ ขอบคุณค่ะ
ผมบอกให้เลยว่าต่อจากนี้ครึ่งชั่วโมงเป็นอะไรที่อาจจะน่าเบื่อเพราะว่าเป็นช่วงฝึกเพลงนะครับผมไม่ได้เป็นช่วงร้องเพลงนะครับ
อืม อ๋อฝึกเพลง
มีเพลงอะไรน่าฝึกบ้าง
งั้นขอ โอเค งั้นขอ bye bye ก่อน ลูกลูกรออยู่ที่บ้านแล้วค่ะ
อันนี้ลูกเจ็ดแล้วต้องรีบกลับไปเลี้ยงลูก
ลูกจะเลิกนับถือเป็นแม่แล้ว
ลูก ลูกครึ่งน่ารักมากให้เล่นกับโลล่าอะ
ไปแล้วขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ
โจนัสเป็นสวีเดนนะลูกลูกออกมาสวยมากเลยอันนี้อ่ะ
ขอบคุณมากเลย
อันนี้เขาก็สวย
วันนี้สนุกเนาะ เหนื่อยด้วย
หนุกปะ
เหนื่อยอีตอนอุบอุบอ่ะอุบอุบอ่ะ
เหนื่อยจริงไอหมีงับ ตรงๆต้องบอกว่าขอบคุณ
ขำอะ
พี่น้องมันมาขายแล้วคือทุกคนก็เปิดใจน่ารักน่ารักด้วยต้องบอกว่าต่อไปเดี๋ยวป้าแตงอาจจะเป็นป้านั่งขายของดังๆคนหนึ่งก็ได้เอ
อ่า แต่ก็ดังแล้ว
อ เปิดโกดังอยู่แถวคูบอล
เออ
จริงๆผมไม่ได้พูดเล่นนะเนี่ยถ้าหลัง
ขายอะไร
เออ ขายทุก
โกดังมี
จะย้ายขายสบู่
อย่าง
แฮนด์ลิฟต์วิ่งไปวิ่งมาแล้วป้าแตงก็นั่งขายของไป
ค่ะ เออมาอุดหนุนเขาด้วยนะ
ไปแล้วทุกคนขอบคุณนะคะ
โอ้ย
ฝันดีค่ะ พรุ่งนี้เที่ยวกันให้สนุกนะ เสาร์อาทิตย์
Good night
เอาหมีไม่ได้งับแล้วใครทำผมว่าถามจริง
Good night นะ Good night นะ
มีลูกก็อย่างนี้แหละ
เดี๋ยวไปนั่งฟังเพลง
ฝันดีทุกคน Good night
เอาไปทิ้งไปไหนล่ะ
อ้าวเจ๊ยังอยู่ด้วยเหรอ
อ๋อ
มีเพลงให้เจ๊ร้องไหมล่ะ
เออ
ป้าแตงไปเลยป้าแตงเดี๋ยวให้พี่ซันไปส่ง
เออ อืม
ทันขับรถได้ด้วยเหรอ
ทุกคนคะซันมีรถแต่ขับไม่ได้
มีจอดทิ้งไว้กี่ปีพี่ขายไปเมื่อกี่ปีนะสิบปีแล้วมั้ง
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วไม่มีแล้วทิ้งละ เออ
แต่ไข้ขึ้นหมดแล้ว
ซันมีรถแต่ขับไม่ได้
ดูดิเหมือนคนอวบอิ่ม
แต่ว่า เอ้ยแต่ว่าลุงซัน
โอ้โห
กดใจกันกดใจ
ก็เป็นโสดค่ะทุกคน
กดใจรู้เหรอ
เอาเยอะขาย
คนบ้างานก็อย่างเงี้ยเนาะ
ไหน
อ๋อชนหัวหมีเหรอ ชนยังไงวะมันโดดกั้มเข้ามา
ใจ
ไม่ได้ชน
รู้สึกยังไงอ่ะรู้สึกไง
ไอ้ท่าแรกอ่ะ
หมีมันกลัว
มันงับไม่ใช่เหรอมันโดด
เออหมีหมีตกใจอ่ะ
ไม่คือคือแน็กอะสายก้นอยู่มันก็เลยไหนลองชิมอย่างงี้
หมีไม่เคยเจออะไรแบบนี้
เออมัน
ไม่มีใครเห็นภาพหรอกเพราะว่ามันด้านหลัง
ตังเห็นตังเห็น
มันง่ำเข้าไปเลย
เออต้องมีแต่คนที่อยู่ข้างหลัง
ตังเห็นก็คือก็คือแน็กอยู่ในท่าเต้นดึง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 แล้วมันเห็นแบบ
เออแล้วมันก็
มันซวบตูดเลย
อะไรวะไหนลองดิ
ควบเลยเมื่อกี้
ตูดคำว่าคำว่าตูดพูดได้หรือเปล่า
มีมุดอะไรเนี่ยกูคนโดนเนี่ย
ซวบเลย ซวบเลยอ่ะ
เออ
ไหน คือที่หายไปไปซ้อมเพลงสิ่งของมา
เปล่ายังหาไม่ได้เลยไม่ผมกำลังคิดอยู่ว่า เพลงอะไรน่าซ้อมร้อง
เนี่ยมันติงมีเก้าอี้นั่งแล้ว
อ๋อ
พี่ซันฝากปิดเพลงนั้นก่อน
ไม่ไม่เก้าอี้ของกีตาร์ไม่เป็นไรยืนได้
อ๋อ
เดี๋ยวสักพักไปแล้ว
อ่ะเอาอันนั้นไป
สักพักไปแอบงีบ
อันนี้ไง
เพราะติ๊งเป็นคนที่นอนนอนเยอะไม่เหมือนชาลีนะคนละขั้วกันเลยนอนแล้วแบบนาฬิกา
เอ้ย
เอาจริงผมถามก่อน
ปลุกไม่ได้ยินอ่ะไม่ได้ยินนาฬิกาปลุกอ่ะ
พี่น้อง ถ้าพี่น้องไม่ได้แกล้งเมื่อกี้ไอหมีสวบจริงไอตอนที่ผมหันหน้าอย่างนี้แล้วมันโดดงับนี่เลยเพราะมันงับตูดผมผมรู้สึกอยู่
เออ ใช่เห็นอยู่แบบ
มันงับมันงับไม่ได้ชน
กำลัง
ไม่ได้กลับแล้ว
มันจะชน
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
โจนัสบอกไม่ต้องกลับมาแล้ว
ทำไมอ่ะ
บอกไม่ใช่มันอันตราย
อ๋อ ไม่ใช่สามีบอกว่า
อ๋อ
ต่อไปเนี้ยอย่าเพิ่งทุกคนสามีอันนี้บอกว่าไม่ต้องกลับ
ไม่ต้องกลับแล้ว
ไม่ต้องกลับไม่ได้สามีอันนี้เดียวสามีป้าแตงด้วย
มาอีกแล้ว
เดี๋ยวโจนัสจะเลี้ยงลูกเองสองคน
บอกไม่ต้องกลับ
ไม่ใช่สามีป้าแตงนั่งตบมือชอบใจ
เดี๋ยวโจนัสจะเลี้ยง เฮเดนกับโลล่าเอง
เปิดเพลงเศร้าเลยเดี๋ยว
ไม่ต้องเปิดแล้วแหละคุมคุมกลับบ้านนอนหมดแล้ว
เปิดเมลอนเลย
ไม่ โจนัสบอกไม่ให้กลับแล้วอยู่นี่
หรือให้ฉันขับรถไปส่ง
ไม่เอาอยู่เนี่ยแหละไปนอนบ้านตุนตุน
อ่าไปนอนบ้านตุนตุน
อืม
เออมา
รีบไปทำบ้านแยกสิบสองให้เสร็จเดี๋ยวจะได้ทำบ้านสิบสอง
ลูกเต้าเนี่ยอยู่ไหนแล้วก็ไม่รู้
จริงบ้านแยกแยกแยกสิบสองจะได้ไปนอน
ลูกเต้าอยู่ไหนแล้วก็ไม่รู้
อืม
เดี๋ยวพรุ่งนี้เตรียมมาส่งละ
แตงนอนไอ้ตรงสิบเอ็ดสิบเอ็ดห้องก็ได้
อืมใช่
จริงๆนอนได้หมดนะ
ห้องไหนป้าแตง
ฮะ
ห้องที่คนนั้นอยู่ใช่ไหมเพื่อนโลล่า
ห้องไหนที่เพื่อนโลล่า
เพื่อนโลล่าอยู่ป้า
เพื่อนโลล่า
เดี๋ยวไปนอนเอง
แตงจองห้องนั้น
ไม่กลัว
อ่ะชนหัวหมีก็ชนหัวหมี
เออ
เฮ้ยมันต้องบอกก่อนว่าผม พี เค ไม่ได้นะครับเนื่องจากว่าไอ้ผมผมไลฟ์ผ่านกล้องเนาะ
อืม
มันเลย พี เค ไม่ได้ไม่ได้
อะไรผ่านกอง
อ๋อต้องทำจากมือถือ
กดได้อยู่นะ
อืมกดไม่เป็นไรไม่เป็นไร อืม หมี
ค่ะ
อ่ะพี่น้องใครไม่ได้กลับก็เอาเก้าอี้มานั่ง
เออมานั่งมานั่ง
ลูกๆกลับหมดแล้วเหรอลูกไอ้ตู
เออ
มานั่ง
ลุงซัน
หลับแล้วเหรอ
ฟังเพลงได้ไหม
ไง
ร้องเพลงไม่เป็นขอนั่งฟังนะ
ตอนนี้
ไปเลย
ลุงซันกับน้องเบลก็เป็นพี่น้องเราไปแล้ว
อ่ะระหว่างนี้ไปผมก็จะฝึกหาคอร์ดเพลงมาด้วยพวกคุณ อ่ะเพื่อนๆถามเรื่องอะไรที่มันพอเล่าได้แล้วก็
พอแล้วนะ
เล่าให้ฟัง อย่ากินทุเรียนเยอะเหมือนคนอดอยากแล้วหิวมานั่งกินครับไม่ใช่เรื่องดีนะครับผม
ใครคะ อ๋อหมายถึง
คุณใครกินตั้งสตินะครับทุเรียนไม่ให้กินเยอะแยะแบบเหมือนไปอดมาจากไหนนะครับ
เราไม่ใช่กินทีเป็นโอ้โหเป็นลูกเป็นลูก
อื่นไป
เออ
กินแค่หายอยากนะทุกคน
เป็นเดือนแล้ว
เดี๋ยวก็อี
ทุกอย่างที่มันกินแล้วมันเกิด
ใช่
เออ
มีผลกับร่างกายอะกินแค่หาย
พี่ซันขับกี่โมง
แล้วก็อย่าไป
อยาก
ดื่มน้ำอัดลมตามตอนกินทุเรียนเยอะๆอีกนะครับมันมึน
หรือว่าเป็นแบบ
แน็กเนี่ยต้องอยากให้เห็นของกินนี่พูดจริงๆเป็นคนที่คุมตัวเองไม่ได้ในเรื่องกินอ่ะ
อืม
หนักมากเลยอ่ะสุดโต่งถ้าไม่กินก็คือไม่กินเลยไม่กินเป็นเดือนอะไรอย่างเงี้ยพอ
มองมองตัวเนี่ย
เออ
กินมันก็กินเป็นเดือนอ่ะ
เหมือนโดนด่าอย่างนั้น
เออประมาณเนี้ย
เออ
ห้ามเท่าไหร่ก็ไม่ฟังเนาะ
อืม
ก็นั่นแหละก็คือกินให้พอประมาณไม่งั้นเดี๋ยวนั่งมึนแบบผมนะ
อืมใช่
แต่ให้กินยังไม่กินนะครับผม อร่อย
ค่ะ
พี่สันร้อนใช่ไหม
เปล่าหนาว
เครียด
เอาหนาว
สันเครียดไม่ได้กลับบ้านบอกเมื่อไหร่ฉันจะได้กลับบ้าน
ขอเพลงอะไรคะ
ร้อนในเลยนะ
เดี๋ยว ทุกคนมองไปที่ตูนอะ
ที่หยด อ่านคอมเมนต์อยู่ค่ะเขาบอกว่าที่หยด
แม่ตูนเองค่ะ
แม่ตูนเองค่ะอันนี้คือลุกไปทำอะไรคะ
ไม่ค่ะลุกแบบ สบายๆเวลาอยู่บ้าน
อ๋อ อยู่บ้าน
สบายๆนะคะ
ลูกชินแล้วค่ะลูกชินลูกคืออาเธอร์กับเออร์ธามั่ว
อยู่บ้านแบบ
บ้านอยู่ในถ้
ชิวๆหรือไม่ก็ลุกไปคาเฟ่ สวนสาธารณะ
ป้าแตงคิดถึงนครสวรรค์หรือยัง
ก็คิดถึงคิดถึง roommate นี้
วันนั้นนะผมไปนครสวรรค์นะผมผมผมรู้ว่าแตงอยู่ที่นู่นแต่นึกว่ามันไม่ได้อยู่ใกล้กันก็เลยไม่ได้บอก
แย่มากอ่ะ คือคนเราเวลามีธุระปะปัง
นี่พี่น้องแท้ๆเลยนะ
ให้โทรศัพท์ทุกคนรู้ใช่ไหมว่าไม่ควรไลน์
อืม
เวลาเรามีธุระที่ต้องการความสำคัญเร่งด่วนเราใช้โทรศัพท์โทรแต่อันเนี้ย พิมพ์ไลน์มาบอกว่าอยู่นครสวรรค์แล้วใครจะไปรู้
อืม
เออน่ะดูดิไลน์มีกี่ข้อความ
ไม่แล้วผมก็ไปนครสวรรค์ไปขี่มอเตอร์ไซค์
อ่า
ขี่มา turn
ขี่กลับบ้าน
ขี่
ไปซื้อ
อ๋อ ขามาก็ขี่มอเตอร์ไซค์มา
ก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาคันนึงแล้วเอาคันใหม่กลับไป
อ๋อ
อืม
เออ
ขี่มอเตอร์ไซค์ทำสถิติด้วยตอนนั้นยังเด็กอยู่ขี่ไปนครสวรรค์
อืม
ทำทำความเร็ว
อ๋อนี่มาเล่าเรื่องตอนเป็นเด็กแว้น
เออตอนเป็นเด็กแว้น
มีคนเขาถามพอดีเลยเมื่อกี้
เดี๋ยวนะเขาบอกขอชื่อวงด้วยอ่ะวงอะไร
วงแตก
เออแตกโป๊แตกโป๊แตก
ตั้งไว้ก่อนเดี๋ยววงแตกแน่นอนอยู่แล้ว
วงโป๊แตกเลย
อ๋อสรุปนะแน็กถอยไปชนหน้าหมีจริงๆมีคนเขาตัดคลิปมา
จริงดีไหนดูหน่อยดิ
ไหน
ไหนขอดูหน่อยนะ
อยากเห็น
หมีตก
ถอยชนได้ยังไงอ่ะ
หมีเขาไม่ทำใครก่อนนะ
ทำไมมันความรู้สึกเหมือนมันพุ่งเลยอ่ะ
มันสวบเลยเห็นอยู่
ลากแถบเลื่อนยังเป็นรูปรูปหมาเลยอ่ะ ขำอ่ะ
ไม่แต่เมื่อกี้น่ากลัวจริง
เออ
หมีมันคงนึกว่าเป็นแบบ อุ้ย
โอ้โหเป็นไงล่ะ
น่ากลัวมาก
อาเธอร์ อาเธอร์กับมูมูต้องภูมิใจ
สวยมาก
ค่ะ
เอ้าแล้วไม่มีใครเห็นเลยตอนนั้นทำไมรู้สึกมันโดด
เด็ดมาก
ตึบเลยหรือไปชนมันได้จริงเหรอ
ไม่มันกลัวไหม
เห็นตอนมันสวบแล้ว
ไม่คนบอกว่าถอยไปชนหมีตอนนั้น
หมีตก
อยู่แค่อยู่ด้านหน้าแล้วมันกระโดดใส่ไม่ใช่
ทุกคนใช้สมาธิกับการเต้นอยู่
หมีหมีมันเกาอยู่
ไม่ใช่ตอนนี้นี่
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
เอ้ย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 
เฮ้ยจริงเว้ย
จริงโชว์โชว์คลิปเลย
เฮ้ยพี่ซันจริง
ไปชนมันจริง
เอ้ย
ถอยไปคล่อมกระบาลมันจริง
ขอบคุณคนที่ตัดมานะคะ
ขอบคุณ
ทุกคน save หมีจริงเว้ย
พี่ต้นอ้อเขาตัดคลิปมาทุกคนไปตามดูกันได้นะคะ
เฮ้ย
ปั๊บปั๊บปื๊ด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 ปั๊บปั๊บตุ๊บ
เฮ้ย
แล้วก็วิ่งหนีไป
แปลว่าไม่กัดผมคนเดียวดิ
เออมันยังไม่
เขาบอกหมีโดน
และไอตอนโดดข้ามอ่ะ
เขาบอกให้เรียกทนายหมีโดนกล่าวหาค่ะ
หมีก็คือหนีออกจากบ้านไปแล้ว
จริงๆ
แล้วงอนเลยอ่ะงอนไปแล้ว
หมีบอก
โอ้ยหมีเอ้ยขอโทษขอโทษขอโทษหมีครับ ผมขอโทษหมีพี่สาวผมก็ขอโทษด้วยพี่สาวผมบอกว่ามันตกใจ
หมีบอกว่าไปดีกว่าไม่อยู่
เออ
พี่ขำมาก
แล้ว
ขอโทษครับ
ทุกคนน่าจะชอบวันนี้แน่เลย
อันไหนคะ
เนี่ย ภูมิใจมากเลยอะ
เฮ้ยตอนเด็กเราเล่นอย่างนี้กันทุกวันเลยนะกลับจากโรงเรียนอะ
น่ากลัวที่สุดน่ากลัวที่สุด
เออ
ไอหมีไอไอหมีเอาจริงไม่กัดผมอยู่คนเดียวนะ
พี่น้องใคร
สองคนสองคน
จริงจริงไม่กัดแม่ด้วย
เป็นแบบนี้บ้าง
อืมอืมหมีไม่กัดแม่
ใครมีพี่น้องเป็นแบบนี้บ้าง
เออ
เห็นเห็นคลิปแล้วยังนั่งขำแบบไม่ไหวอะขำไม่ไหวอะ
ไม่ต้องเปิดเสียงได้ไหม
โอ้โห ขอโทษหมี
อันนี้คือ
อันนี้เป็นเป็นข้อผิดพลาดของเราครับที่ที่ทำให้รู้ว่า
เออ
บางทีไอหมีมันกัดคนเยอะมากก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กัดเราเมื่อกี้
อืม
เพราะว่าลองนึกที่มันเกิดขึ้นกับนี่จริงๆโหนี่ถ้าไม่ได้ภาพ ซี ซี ที วี ย้อนหลังนี่คือ
ใช่
ไอหมีนี่โดน
ขอบขอบคุณคนอัดซีซีทีวี
หาว่ากัดไม่
มาก
ขอโทษ
เออ
ขอโทษหมีจริงๆครับแต่ต้องบอกว่า
ค่ะ
มันไม่กัดแค่ผมกับแม่กับนั่นแหละกามิน
ไงคะ เออ
เพราะว่าเมื่อวาน
ใช่
ซี อี โอ มันยังซัดขาไปเลยผมนี่ตกใจจนต้องออกจากจอไปเลยอะเมื่อวานอะ
ดีว่าฟันเหยินเนาะหมีฟันเหยินก็เลยแบบ
เมื่อวาน เมื่อวานเมื่อวาน ซี อีโอ
ไม่เข้า
ตรงประตูนะโดนงับไป
เห็นปะ
เขาบอกหมีขอให้การในศาลนะจ๊ะฟ้องกลับนะจ๊ะ
คือพี่หมีพร้อมสวบ
เออ
กล่าวหานะจ๊ะ
นะคะ
save หมีจ้ะ
อะไรไอไอตอนที่ผมโดดข้ามมันอะแล้วเหมือนมัน
ตอนนั้นมันยังโอเคอยู่มันยังสนุก
แม่ตอนตอนหลังที่ผมโดดข้ามมันอะ
เออ
ไอ้นั้นอะแล้วมันมันโดนโดนมันมันตกใจหรืออะไร
มันคงรู้สึกไม่ตกใจมั้ง
มันกลัว
อืม
<laughs> มันคงเห็นแล้วไอ้ยปกติมั้ง
อ๋อ
เอ้ยทุกคนคะ
มา ก็ยังอยู่
อะไรคะ
ดวงดองดอง
เออ ว่าไงคะ
แอนนี่เคยไปสวีเดนกี่ครั้ง
อุ้ย
อุ้ยหลายครั้งตอบแทนตอบแทน
ก็ กับโจนัสมาสิบปีแล้วไปมากี่ครั้งแล้วอ่ะน่าจะเกินยี่สิบแล้วอ่ะไปทุก
อืม
ไปทุกปี
ปี บางปีไปสองรอบ
มีใครอยู่
นี่เดี๋ยวก็ไปสัปดาห์หน้า
ค่ะ
อ๋อสัปดาห์หน้าแล้วเหรอ
วันที่สิบหก
โฟ โฟอันเรากำลังจะวงแตกนะคะเพราะน้องสาวจะไปสวีเดนเดือนครึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ชาลีใส่วิก
ไปไปนานไหมรอบนี้
ไปเดือนหนึ่ง
โอ้โหไอ้นี่ไม่ได้ขายของเดือนนึงนะครับ
เดี๋ยวจะเป็นทีสะอันไปก่อน
เนื่องจากว่าเดี๋ยว
อันนี้ก็ต้องไลฟ์ดิไลฟ์
วันที่เท่าไหร่ไปไปสวีเดน
ไปสิบหก
แล้วไปเดือนครึ่ง
อืมเดี๋ยวให้นี่ไงหน้าเหมือนหน้าเหมือนชาลีให้ชาลีใส่วิกมาเต้นมาเต้น
เออ
อืม
กับป้าป้า
เออ
อ่ะ
นะ เดี๋ยวจะเป็นทีสเกิร์ตไปก่อน
เอาเป็นทีสเกิร์ตไปก่อนนะเปลี่ยนเปลี่ยนชื่อวงก่อน
ทีอัน
อืม อันนี้มีชื่อตอไหมครับเอออะไรวะ
ชื่อตอเหรอ
โชคดีมากเลยที่ไม่มีอ่ะเอาจริงๆอ่ะ
เอาทำไมพูดอย่างนั้นอ่ะ
ถ้ามีอาจจะได้ชื่อแบบติ๋ม
ติ๋ม
ติง
ติ๋มแล้วแน็กชื่ออะไร
ตูด
ตุ๋ย
ตูด
เอาเอาจริงๆเป็นเรื่องที่คิดมาตลอดจริงๆนะ
เออ
ว่าทำไมถึงไม่มีชื่อต่อเต่า
จริงไม่ก็ต้องเป็นนึกไม่ออก
อืม
ตึงติงแตงตูนตุ๋ย
ติ๋มตุ๋ยเอา
ตูน ติ๋ม
ติ๋ม
แม็กอาจจะชื่อตุ๋ยก็ได้
ติ๋มกับต่อย ผมชื่อต่อยเพราะว่า
ต่อย
เออ
แต่ก่อนมีเพื่อนสนิทมากชื่อต่อยมันรักผมมาก
อ๋อต่อย ไอ้ต่อยชอบอาบน้ำวันละสิบรอบ
คืองงเลย
อ่ะ ต่อยที่ไปเรียนการบิน
เออไอต่อยที่เป็น
เอาจริงปะเนี่ย
เออ
ทหารเป็นอะไรทุกอย่าง
ต่อยเขาไปเรียนการบิน
คือต้องบอกว่าเป็นเพื่อนที่อยู่ตรงข้ามบ้านตอนเด็กแล้วสนิทมาก
เออแล้ว
ก็คือเป็นห่วงกันคือแบบรักกันมากตอนเด็กเดินคู่กันไอต่อยกันแน็กกี้อ่ะ
น่ารักนะ
ก็คือต่อยน่ารักมากแล้วคืองงกับมันมากเล่นเล่นแป๊บเดียวเหงื่อแตกไปอาบน้ำ
บอกสักพักเล่นเล่นกระโดด
อ่า
แล้วเล่นอาบน้ำ
ยางอยู่หายหายไปไหนมาหน้าขาววอกเลยไปอาบน้ำมา
ไปอาบน้ำทาแป้ง
อาบน้ำทาแป้ง
ตัวหอมทั้งวันเลยน่ารักมากเลยนะ
ตัวหอม
เรื่องไหนดีด้วยการพูดการจาคือเป็นเฮ้ยเป็นคนที่นิสัยดี
อืม
แตนตี้แตะ ชื่อตองชื่อตอง
ติ๋งต่อง
ต้อง
ตึงติงแตงตู
อืม
เขาบอก
นติ๋มตอง
บอก
ดีนะ
เออ
น้องน้องโลล่าน่ารัก
ต่อ ต่อจากชื่อติ้งแล้วไม่ได้ชื่อตองเนี่ยชื่อแตงเนี่ย
แต่ง ติ๊งนี่แปลว่าคิด thinking thank you
แตงแปลว่าขอบคุณนะ
thank you
คะ
อืม
thank you ขอบคุณ thinking
เออ
คิด
ไม่แล้วพ่อแม่เคยบอกไหมทำไมไม่เป็นตอนต่อต่อ
อืมเคย
เออ
ผมว่า
บอก
ไม่แตงแตงจำได้ว่าวันนั้นพ่อบอกว่าอยากได้ชื่อฝรั่งฝรั่ง
มี ตอบ
อ๋อ
บ้าง ก็เลยเป็นแอนนี่
อ๋อ
แอนนี่แน็กกี้อ่า
เออ แล้วก็แน็กกี้ แน็กกี้
จริงๆแน็กก็สรุปว่าจริงไม่จริงนะใครบอกว่าใครพี่ชายพี่น้องชอบกินไอ้ขนม
ใช่
สัก
สแน็คแจ็ค
สแน็คแจ็ค
อ่าซื้อขนม
อ่า
เรื่องจริงแตงจำได้วันนั้นอ่ะก็คือ ประชุมกันอ่ะเหมือนคนป่าแล้ววนเป็นวงกลมอยู่บนเตียงนั่งประชุมกันว่าชื่ออะไรดี
เออเนอะ
อืม
จริงวะเนี่ย
เราจะช่วยช่วยช่วยกัน
เออจริง
แบบเมื่อกี้อะนะ
ดูชื่อตลอดเลยอ่ะดูแบบเป็นสิบชื่อเลยอ่ะจริงๆจริงๆ
ใช่ใช่คิดชื่อ วันนั้นวันนั้นที่แน็ก ที่น้องแน็กกลับมาจากโรงพยาบาลน่ารักน่ารักนะแล้วก็พี่ตึงเป็นคนตั้งชื่อให้
เฮ้ยมีมีคอมเมนต์ถามว่าลุงตึงขอขัดแบบนึง
อ่า
พ่อพ่อเขาบอกว่าตอนนั้นเขาเอาทองไปจำ <laughs> เขาเลยชื่อตึง
อ๋อที่